รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย เอ ไอ เอส One Two Call คอตโต้
สวยจังเลยนะที่รักนะ ไร่องุ่นของเรา ที่รัก โอ้ขอบคุณที่รักมากเลยนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห โอเคไหมจ๊ะ ขอบคุณจ้ะรักยิ่งกว่า เด็กมันแนว สวัสดีครับผมฟอนณัฐพงษ์ชาติพงศ์นะครับพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์เวลา ห้าทุ่มสิบห้าโดยประมาณทาง Modern Nine ที วีกับรายการเด็กมันแนวเอาละครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่ที่พัทยาจังหวัดชลบุรีเลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราเนี่ยเขามีอาชีพอะไรนั้นทำไมเราถึงต้องมาไกลถึงพัทยาชลบุรีเอาเป็นว่าไปถามเขาเลยดีกว่าครับยินดีต้อนรับสู่ดีเจแมนพัฒนพลกุชร ณ อยุธยา โย่
เย่เย่
เป้เป้ เอาล่ะพี่แมน
ยินดีครับน้องฟอย
อัปเดตหน่อยตอนนี้ทำอะไรอยู่เป็นดีเจด้วยตอนนี้
ตอนนี้เป็นดีเจอยู่ร้อยสาม Like เอฟ เอ็ม
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นพิธีกรละครปราบปลาย
โอ้ผมชอบละครพี่ที่พี่เล่นแบบ
เรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้นี่แหละ character อย่างนี้แหละ
<laughs> เรื่องอะไรทำอ๋อ
ชอบมากเป็นสองบุคลิก
ถูกต้อง
ปกติไม่เคยเล่นแบบ comedy comedy
ไม่เคยครับว่าหน้าอย่างนี้เล่นอะไรได้บ้าง
ส่วนใหญ่จะเล่นเป็นพวกแบบตัวร้ายเป็นพวกแบบ
ถูกต้องถือปืนแต่ความจริงแล้วมันอ่อนไหว
แก๊งอะไรอย่างนั้นไปนะฮะ เอาล่ะวันนี้เนี่ยผมอยากรู้มากเลย
ครับผม ครับผม
ว่าคุณเนี่ยอยากจะเป็นอะไรนะ
ผมอยากจะเป็นเจ้าของไร่องุ่น
สนใจอยากจะเป็นเจ้าของไร่องุ่น
ความฝันเพราะว่าดูดูดูเท่ดีนะฮะดูเป็นแบบว่าแบบว่าวันหยุดของเราเนี่ยไปไหนแบบส่วนมากเขาบอกว่าเฮ้ยไปดูแลกิจการรีสอร์ท
เท่านั้น ครับ
มันดูธรรมดาไป
อืม
ลองถามนี่ทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
เฮ้ยทำอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้พี่แมน
ตอนนี้มีเจ้าของไร่องุ่น
โอ้โห
เป็นไง <laughs> ธรรมดาธรรมดามาก
ดูไฮโซเลย ไม่แล้วพี่เคยมีความรู้เกี่ยวกับองุ่นมาก่อนหรือเปล่า
ไม่มีนี่ไงพี่อยากจะให้ฟอยพาพี่ไปนี่ไงไม่งั้นพี่จะมาทำไมล่ะครับ
การปลูกต้นไม้อะไรรู้รู้มาก่อนไหมฮะ
เคยเรียนเคยเรียนกพอตอนเด็กๆเพาะชำตัดตอนอะไรอย่างงี้
โอ้การเกษตรอะไรเงี้ยนะ
ถูกต้องครับผม
วันนี้ผมพาพี่มารู้จักพี่สาวของคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของซิลเวอร์เลคแห่งนี้ครับ
ครับผม อืม
พี่สารู้จักป่ะคุณผู้ชมพี่สา
สาสาอุไหนอะสาไหน
พี่สานี่แหละเจ้าของเขานี่แหละไปเดี๋ยวผมพาไปเจอพี่สาไปครับ
<laughs> โอเค ไปไปจ้ะ สาสามณี
ไม่ใช่ขวัญอุสามณีพี่สา พี่ครับผมมาหาพี่สาพี่รู้จักพี่สา
เยอะไปแล้ว
พี่สาสวัสดีครับพี่สาครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่พี่สานี่พี่แมน
คุณแม่สบายดีเหรอคะ
สบายดีครับผม
นี่
มาเยี่ยม
วันนี้ผมมาซิลเวอร์เลคเพราะว่าพี่ผมพี่แมนเขาสนใจอยากจะเป็นเจ้าของไร่องุ่นพี่ก็เลยต้องเป็นซิลเวอร์เลคที่เดียว
ฮะ อย่าพูดใหม่นะคะ
อยากเป็นเจ้าของไร่องุ่นครับผม
เจ้าของไร่องุ่น จะมาเปิดข้างๆพี่เนี่ย
ครับผม
ล้อเล่นพี่เอาไว้ดีกว่าถามหน่อยดีกว่าว่าที่ซิลเวอร์เลคเนี่ยพี่เปิดมานานยังครับ
อ่า
ก็ เข้าปีที่สิบแล้วค่ะถาม
ถามพี่สายนิดนึงทำไมต้ององุ่นนะมีผลไม้เยอะแยะ
เอาแม่ ทุกคนก็ถามแบบนี้
เอออยาก
ครับ
ค่ะว่า
รู้อยากรู้
ทุกคนจะบอกว่าไร่องุ่นเนี่ยไม่สามารถที่จะปลูกที่พัทยาได้
ครับผม
ใช่ไหมคะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือว่าอย่างที่อยากอยากจะบอกนะคะว่าคนต้องขอบคุณคนที่เคยพูดว่าไปปลูกแก้วมังกรดีกว่ามั้งอะไรอย่าง
อืม อะไรคนที่เคย
อืม
เงี้ยต้องต้องขอบคุณ
ปรามาสพี่ไว้ว่าไม่มีทางหรอกองุ่นนี้มันขึ้นไม่ได้นี่มันแถวทะเลเธอต้อง
ใช่
กล้าพูดก็เรามีความหวังอยากจะปลูกองุ่นอย่าง
แก้วมังกร
คนเรามันก็มีความใฝ่ฝันเช่นเดียวกัน
เดียวอ่ะ
ครับ
นะคะ
ครับ
ผม
พี่สาวพี่สาวรู้ว่าคนอาจอยากจะทำอะไรที่มันแปลกๆ
ครับผม
อืม
นะคะแต่สิ่งที่พี่สาวกำลังทำมันไม่ใช่ทำง่ายๆ
ครับ
มันต้องเรียนรู้นะคะแล้วก็ลองผิดลองถูก
ครับ ผมอยากรู้ว่าจุดประสงค์ของที่ซิลเวอร์เลคเนี่ยคือเฉพาะมาดูองุ่นอย่างเดียวหรือเปล่า
ครับ
อ๋อไม่ไม่ค่ะคือองุ่นปีเนี้ยเราเปิดเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวตอนนี้พี่สาวเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเมืองพัทยาแล้ว
จุดประสงค์ของที่นี่เปิดเพื่ออะไรฮะ ด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็คนที่มาที่นี่หนึ่งต้องดูว่าที่นี่เนี่ยต้อง
ครับ
location ที่ไร่ของพี่สาวสดด้วย
พูดง่ายๆถ้าขับรถมาแล้วมีป้ายที่นี่เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาแล้ว
แล้วก็
อืม
มีป้ายบอก
พี่สาวปลูก
นี่
ตลอดทาง
ดอกไม้ด้วยนะคะแล้วก็มีบ้านพักได้ด้วยแล้วก็มีพี่สาวมีบ้านหลังเล็กๆ
อืม มีบ้านพักด้วยเหรอครับ
อยากให้อยากให้พี่สาอวดเหลือเกินว่าที่นี่มันเจ๋งยังไง
เดี๋ยวเสียเวลา ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเจ้าของไร่องุ่นคนต่อไปเขาจะได้เรียนรู้
ครับ
นี่
ขอบคุณครับ
ใช่
ดูพื้นที่ไว้ก่อนนะพี่อันนี้มาศึกษางาน
พี่สามีลูกสาวไหมครับ
เออไม่มีมีแต่ลูกชายค่ะ
ทำไมครับ เฮ้ยไปดีกว่าพี่ไปที่ไหนก่อนไปเลยครับ โอ้ใหญ่โตทั้งหมดอยากรู้จริงๆพี่ทั้งหมดเลยกี่ไร่
เนื้อที่ในไร่ของพี่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย กว่าไร่นะคะ
โอ้โห
แล้วก็ที่ทำทำไปแล้วเนี่ยหมายถึงว่าบริหารไปแล้วมีปลูกองุ่นทำองุ่นแล้วก็อยู่ประมาณห้าร้อยกว่าไร่นอกนั้นยังเหลืออยู่
ขึ้นดีกว่าพี่ตรงไหนดีแถวสองเลยแถวสองเชิญครับ
ครับผม
แถวสองเลยครับ แถวสองเลยพี่ตรงนี้เลย มาเลย
นี่ขวามือนี่จะเห็นลูกนะคะชิราสนะคะเนี่ยเป็น
ครับ
อ๋อมันจะดำๆนะพี่เนาะ
ครับผม
เป็นดำที่เป็นลูกๆตอนนี้ที่เราจะต้องคอยดูก็คือเรื่องคือพวกนกพวกอะไรจะจิกก็จะมีได้ยินเสียงประทัด
อ๋อ ครับผมอ๋อนั่นประทัด
อ่
นึกว่าเขายิงกันแถ
เหรอครับ
า
นึกว่ายินไม่
วนี้
ไม่ใช่ยิง
ไม่มีไม่มี
ไม่ใช่
ไล่ค่ะไล่นกค่ะ
อ๋ออะไรล่ะครับผม
ไล่นกนะคะ
เอาล่ะตอนนี้เราก็ถึงแถวอนุสาวรีย์แล้ว
ไม่ใช่อะไรอยากจะให้ลงไปดูว่าดู
ทำไมจะไม่ใช่เนี่ยดินแดงเนี่ยดินแดง
ไปดูว่ามันมีอ่าเป็นยังไงบ้าง
ปล่อยผ่านเหรอ
เออ
ดินแดงพี่พี่ไม่ทักผมไม่ใช่
ลงไป ชีราสไปดูก่อนแล้ว
ป้าไปไปดูไปดูไปดู
โอเค
เราดูยังไงพี่ว่าไหนมันกี่เดือนแล้วกี่อะไรยังไง
อ่าดูลูกสวยๆค่ะชีราสนี่คืออีกประมาณสิ้นเดือนนี้ก็คืออีกประมาณสองอาทิตย์ก็จะเก็บได้
ครับผม
นะคะแล้วก็ไปทำ ด้านพี่สาก็จะพาไปดูองุ่นทำองุ่นที่เราขายหน้าไร่นะ
ครับ อ่า
นาไร
คะเป็นองุ่นทานผลสดนะคะ
ครับผม
องุ่นนาไรอ่ะ
fruit parade ที่ขายอยู่นะไร่ fruit parade นะคะ
อ่า โอเคครับ
ครับผม
ทำไมพี่สาต้องไปกางมุ้งให้อยู่
เอาละ
เชิญเลยค่ะ
ไปเลยครับเชิญครับพี่สานำเลยครับ
ไปครับ
ค่ะ
เด็กมันแนว
น้ำผลไม้ตราดีโด้
เข้าดีกว่าพี่
พี่สาเข้าไปพี่สาก็จะมีบรรยายเปิดประตูนี่ค่ะเปิดประตูค่ะ
เข้าด้านไหนฮะ นี่
ต๊อกต๊อก
องุ่นพันธุ์รูทเพเลต
อ่า
อ่าอ่านอ่านก่อน
รูทเพเลตเป็นองุ่นสีเขียวไร้เมล็ดมีสีเหลืองทองช่อผลปานกลางอายุเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ปาเข้าไปดูรูปเพลทกันดีกว่าครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
รูทเพเลตนี่เขาต้องปลูกยังไงพี่ทำไมถึงต้องอยู่ในนี้วิธีการปลูก
ครับผม
ที่พี่สาพูดนะคะว่าเราจะเจอปัญหาสภาพอากาศที่แบบว่าเดี๋ยวฝนตกซึ่งมัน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 ไม่สามารถที่จะไปห้ามไม่ให้ฝนตกไม่ให้อะไรได้เนื่องจากว่าตอนนี้สภาพที่ไหนไหนก็จะมีแล้งบ้างฝนตกเยอะบ้าง
ครับผม อืม ครับผม
แรงนี่บินกันให้ว่อนเลย
พี่เห็น
ไม่ใช่นั่นนั่นนกนั่นนกคนละ
อีกาเลย
อ๋อนกแรงครับ
คนละคนละแรง
เห็นไหมคะมันจะไม่มีอะไรที่ที่สามารถเข้ามาพนักงานก็จะดูแลอย่างดี
ครับผม อืม ครับ
ถามว่าในนี้เนี่ยสามารถตัดแล้วก็ขายได้เลยแต่พี่ต้องยอมเสียสละในการที่ว่าไม่ขายขอให้ชมเพราะลูกค้ามาเนี่ย
ครับ อืม อืม
ก็เอาไปหมด
ไหนล่ะไม่มีให้เห็น
เพราะว่าขายได้ตลอดอยู่แล้ว
ขายได้แต่แต่พี่สาก็ต้องยอมให้คนได้ถ่ายรูปให้คนได้เห็น
แล้วส่วนใหญ่ระยะการเก็บเกี่ยววิธีการปลูกเนี่ยมันคือปลูกไงฮะมันถึงมันถึงเลื้อยขึ้นมาขนาดนี้
ปลูกใน
เอ่อ
นานไหม
ดินก่อนใช่ไหมครับแล้ว
ค่ะปลูกในดินต้น
เหมือนที่เรา
ครับผม
นี้ก็ร่วมๆจะเท่าไหร่ละห้าปีแล้วที่พี่สาบอกนะคะ
ครับผม
ครับ
ปีหนึ่งก็ปลูกสองสองสองครั้งหกเดือนคือการเริ่มปลูกใหม่ๆก็คือหนึ่งปีกับอีกสองเดือน
ครับผม ครับผม
อืม
จะเป็นจะเป็นต้นวิธีการตัดก็คือนี่อันนี้เขาเรียกว่าตา
ในวิธีตัด
จะบอกว่ายายไม่มานะอ่าต้องมีคนพูดกับพี่ป่ะ
อ่า โอเคนี่วิสาเล่นเองเลยด้วยครับผม
<laughs> นี่เห็นไหมคะวิธีการตัดเขาจะต้องตัดแบบนี้นะคะตัดอย่างนี้อ่าเฉียงๆ
ครับผม ครับ เฉียงเฉียง ปึ๊บ
จึ๊บ
นี่
อ่ามันก็ยังมีบางคน
มาพี่ผมถือให้
อ่า
ค่ะบางคนนี่เขาเล่นอย่างนี้เลยค่ะ
ไปหมดเลย
อ่าทั้งตาทั้งยายไปด้วยนะคะ
เชื้อเชื้อก็เลยเข้าไปไม่
ไม่ถูก
ไม่ถูกค่ะก็คือวิธีการตัดตัดอย่างนี้ค่ะ
ถึง ถูกต้อง ครับผม
ขอขออ่าค่ะ
ต้องเฉียงนิดนึงปึ๊บ อ่า
นี
เออ
เอ้ย
่
ค่ะ
ตัดองุ่น
เออ
นะคะ
อย่าให้เหลือใย
เสร็จเสร็จโก
อืม
เรียบร้อยน่ากินมาก
ก็ก็ทานได้เห็นไหมคะสวยงามนะคะก็เอาไปล้างหน่อยแล้วก็สามารถทานได้
เสร็จโก สวยงามมากเลยพี่แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวมันจะเที่ยวไม่ทั่วเราไปไหนกัน
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ต่อดีกว่า
ค่ะ
อืม
ครับ
พี่มีผลงานเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะมีประมาณสิบเอ็ดหลังแต่จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเป็นรีสอร์ทแต่เนื่องจากว่าทำเป็นว่าผลงานเราแล้วอยู่ๆลูกค้ามาเห็นก็อุ้ยมีที่พักไหม
ครับ อืม
อืม
ก็เลยอ่ะอ่ะ ขายขายก็ขาย
สักหน่อย
กลายเป็นรีสอร์ทที่ที่นี่ด้วย
เป็นรีสอร์ทเล็กๆเดี๋ยวพี่
ครับผม
โอ้
พาไปดูห้องสามใบเถา
ไปครับ
อืม
เชิญค่ะ
ไปเลยครับ
เชิญครับ ผมชอบไอเดียพี่อะครับน่ารักมาก
ถามว่าเราอยากจะ ทำเป็นธุรกิจอะไรมากมายไหมมันก็ไม่ใช่อะค่ะพี่สาคิดว่ามันก็เป็นเป็นอะไรที่เรารักอะนะคะกว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้แล้วก็เก็บไว้ในความทรงจำเมื่ออายุสักแปดสิบเจ็ดสิบอะไรเงี้ย
ครับผม
เหมือนเป็นแกลเลอรี่แบบ
นะคะ เล็กๆดูดู
ห้องแต่งตัวฮอลลีวูดอะไรเงี้ยแบบเฉพาะซูเปอร์สตาร์เลย
แคลรี่มองคนเดียวแล้วมองก็จะแคลรี่โอเค
แกลเลอรี่บาบา
แผ่นเสียงที่เราร้องเพลงกัน
ผมชอบมาก
ของจริงเลย
ของจริง
ถ้าเอาเข็มวางก็ยังฟังได้อยู่
ไม่กลัว
ได้ค่ะได้
เป็นไวนิลอ่ะ
ค่ะ
ใช่
เอาล่ะก็นี่ก็คือแบบได้ท่องเที่ยวด้วยมีไร่องุ่น
เราก็มายืนผึ่งแอร์ดูอะไรเสร็จเรียบร้อยอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นพี่สาจะได้ให้ดูว่าไหนไหนอธิบายมาแล้วไหนคนที่อยากจะเป็นเจ้าของไร่องุ่นก็อยากจะให้ชิม
ครับผม ครับผม
วิธีการทำวิธีการปลูกพี่สาพา
อืม
อืม
หนูมาเที่ยวนี่ก็ค่อนข้างจะมาใช้เวลานานพอสมควร
ครับเพราะมัน
ครับผม
นั้นต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองว่า
กว้างใหญ่มาก
อ่า
ที่นี่ปลูกองุ่นได้อย่างไรแล้วเริ่มต้นปลูกยังไง
อืม ครับผม
มาจากอะไรขุดดินยังไงใช้ต้นกล้ายังไงสายพันธุ์อะไรเดี๋ยวพี่สาจะให้สุทินนะคะมา
ครับผม
พี่ทิน
เขาเป็นคนดูแล
อืม งั้นพี่สาพักก่อนแล้วกันนะฮะขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณพี่
เชิญค่ะแล้วเจอกัน
เดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเราเจอ
สาครับ
เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ
กันตอนเลิกนะฮะไปพี่เราไป
ค่ะ
ไป
ปลูกองุ่นกันดีกว่า
ไป
ได้เลยน้องปอนไปครับ
ไปครับ One two three four five เอาล่ะตอนนี้พี่แม่เดี๋ยวเราจะมาลงมือปลูกกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ครับผม ได้เลยฮะ
พี่ทิน
ครับ
ค่ะ
การปลูกองุ่นเนี่ยเขาต้องเริ่มจากอะไรก่อนครับพี่
จอบค่ะ
จอบ
ใช่
จอบ
จอบโอเคจอบเรามีอยู่แล้ว
โอเคไหม
จอบ
นี่
จอบ
โอเคนี่
นะคะเรามีจอบ
อืมจอบ
จอบ
มีต้นองุ่น
ครับ
มีต้นองุ่น
แล้วก็เดี๋ยวจะมีมีดินรองก้นหลุมนิดหน่อย
อ๋
อ่า
เพราะว่า
อ
คุณก็ถามแปลก
มือใหม่มือใหม่
ครับ
จะต้องรองก้นหลุมนิดนึงเดี๋ยวองุ่นตาย
อ่า ครับผมนะ
อ๋อองุ่นนี่วิธีการดูแลมันดูแลลำบากอะไรยังไงบ้างพี่
ก็พูดถึงลำบากไหมก็ไม่ลำบากมากแต่ก็ไม่ง่ายมาก
อืม
อืม
แต่ว่า ถ้าอยากจะดูให้เป็นก็ต้องเริ่มปลูกให้ได้ก่อน เนาะ
อ๋อนี่พี่เคยมีประวัติอาชญากรรมอะไรมาก่อนไหมต้องใส่แว่นคาดตาติดหมวกตลอดเวลาไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มี ก็เคยปล้นเซเว่น
เอ๊โอเคพี่
โอเคเริ่มกันเลยดีกว่า
เอาล่ะ
ครับผม
จอบจอบจอบ
จับจอบวันค่ะจับจอบ
จอบนะฮะ
เอาเลยค่ะ
นั่นพลั่วใช่ไหมครับ
ตัว
พลั่วด้วย
นี่จอบ
ทีนี้มานะคะเราจะปลูกลายนี้ก่อน
ครับผม
เวลาจะขุดขุดตรงไหนไม่ใช่ขุดพร่ำเพรื่อนะขุดพร่ำเพรื่อไม่ได้
ครับผม อืม
ดูนะคะตรงนี้เป็นหัวน้ำหยด
ครับผมหัวน้ำหยด
เวลาเราจะปลูกเราจะต้องขุดให้ใกล้หัวน้ำหยดที่สุดเพราะว่า
หัวน้ำหยด
อ่า
ครับผม
มันเป็นที่ให้น้ำองุ่นถ้าไปขุดห่างมันก็ไม่ได้กินน้ำมันก็จะตาย
ครับผม
คือมันต้องเป็นไอ้ที่เขาเว้นเอาไว้ให้เราเนี่ยแหละ
อ่
อืม
เป็นจุดๆไว้
าขุดตรงหัวใช่
ห่างกันประมาณสักกี่เซนพี่
อ่ะแต่ละหัวมันจะห่างกันประมาณสองเมตรนี่เห็นไหมมันจะห่างกันทุก
เมตร
อืม
ละสองเมตรทุกสองเมตรไป
สองเมตรสองเมตร
อืม
อ่าก็ขุดค่ะขุดเวลาขุดขุดให้ลึกหน่อย
นะ อืม
ครับผม
อ่าเริ่มขุดเลยอย่าไปโดน
ถือว่า
ลองดู
หัวน้ำหยดนะห้ามตัดสายนะ
เออ นี่
เป็นไงแรงผม
นี่
ยอด
เราใช้งานแขกรับเชิญให้เต็มที่
ได้ครับ
นี่ครับนี่
ต้องกี่เมตรนะครับพี่
สามเมตรค่ะ
สาม
อ๋อไม่ใช่
จะไปฝังศพใครแล้วพี่สามเมตรน่ะ
<laughs>
อ่าคุณให้ลึกอีกนิดนึงค่ะคุณให้ลึกอีก
มาผมช่วยพี่แมนมา
อ่าได้
นิดนึงเดี๋ยวคุณฟอยไปไปยก
ไปไหนก็ไป
คุณฟอยไปไหนก็ไป
ไปยกตรงนั้นค่ะไปยกถุงปุ๋ยมา
อ่าฟอยไปยกถุงปุ๋ยมาเร็ว
ไปยกถุงปุ๋ยมาใช่
นี่
พี่มันหนักใช้ได้นะเนี่ย
ลากมาค่ะ
ตาม
โอ้ไม่ใช่ต้นองุ่นนะนั่นมันต้นองุ่น
เอาก็บอก
นี่ถุงปุ๋ย
ถุงปุ๋ยคุณฟอย
อ๋อ
นี่
คุณก็ตลกพลังเหลืออีกแล้ว
ผมนึกว่าเอานี่ใส่เข้าไปเลย
นี่
อ้าว
อ้าวไม่ใช่เหรอ
แล้วเราจะลองก้นหลุมก่อนจริงๆมันจะมีปุ๋ยอยู่ในนี้มันเป็นเหมือนปุ๋ยคอกเราก็ลองนิดหน่อยพอ
ลองก้นหลุม ครับ ครับผม
เดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะคะเสร็จแล้วก็เอาต้นองุ่นมา
ต้นองุ่นมา
คุณฟอยแล้วต้นองุ่นต้นเล็กพอ
อ่ะคราวนี้ ต้นเล็ก
ต้นเล็ก
นี่พี่แมนอยู่นี่
ไม่ต้องเอาต้นใหญ่
อ่าได้ครับคุณฟอย
เดี๋ยวผมเอา
ต้นเล็กต้นเล็ก
อันนี้มันเป็นคืออะไรครับปุ๋ยสีดำนี่
อ่ามันจะเป็นเหมือนปุ๋ยคอกค่ะตัวนี้
อืม
ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก เราก็จะคลุกเคล้าก่อน
อ่านี่
ไป
ไม่ใช่
ไป
ไล่องุ่นไม่ใช่ไล่องุ่น
ได้ วิพี่แมนขอบคุณมาก
เฮ้ยมันจะเล่นอยู่แล้วแต่คิดอยู่
โอ้ยแจ๋วเลยพี่
อ่านี่นะอ่ะเป็นอันเสร็จ
ทรงสิทธิ์นะครับ
อ่า
กบ
แก้ดิโอเค
โอ้โอ้ไม่ต้องขนาดนี้ค่ะไม่ต้องขนาดนี้เวอร์เวอร์
โอ้ ได้เมียเป็นชาวไร่องุ่น
โอ้ ย
นะฮะเรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อยหนึ่งต้นต่อไปใช่
เสร็จแค่นี้
ครับ
หน้าที่ต่อไปก็ขุดให้
เดี๋ยวก่อนพี่พี่ปลูกทีละต้นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วที่นี่มีทั้งหมด
โอ้ยมีร้อยกว่าไร่เลยค่ะ
โอ้โห
กี่ต้นกันเนี่ย
คนงานนี่ต้องต้องต้องมีพลังสี่คูณร้อย
ไร่หนึ่งก็สามร้อยกว่าต้นค่ะ
สามร้อยกว่าต้นต่อหนึ่งไร่
ใช
แล้วนี่มีเป็น
่
นี่ handmade หมดเลยครับไม่มีเครื่องครับ
ค่ะ ไม่มีเครื่องค่ะ
เยี่ยมฮะก่อนจะได้แต่ละองุ่นเห็นไหม
เอาละ
ใช่อ่ะลองขุดดูค่ะ
เรา อ่าตา
มาผมบ้าง
มี
ฟอยตาฟ
ผมบ้าง
นี้ด้วยอ่ะลองดู
อยตาฟอย พอแล้ว
สูงไป
<laughs>
องุ่นของเขา เด็กมันแน
เอ ไอเอ
ว
ประกันชีวิต
เอาละครับมาถึงอีกส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้นะพี่แมนเป็นส่วนที่เขาเอาองุ่นในไร่ซิลเวอร์เลคของเขาทั้งหมดเนี่ยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นขนมอะไรต่างๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้
ครับ ครับผม อืม ครับผม
มีคนแอบดูเราอยู่รู้ป่ะ
ใครอ่ะ
เนี่ย สไปเดอร์แมน
ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายมีเสน่ห์นะครับ
ทำไมครับ
มีเยื่อใยตลอดเวลา
โอ้ย
เลิกเล่นเถอะมุกอย่างนี้นะ
เอาล่ะมาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะตรงนี้
อ่ะยังไงต่อครับผม
มีอันนี้องุ่นเค็ม
ยังไม่พอนอกจากอ่าพวกแปรรูปองุ่นแล้วนะครับยังมีเขาเรียกว่าอุปกรณ์ทางน้ำขายอีกด้วย
ลูกเกด เฮ้ยอุปกรณ์ทางน้ำอะไรพี่
พายกรอบ
พายกรอบกรอบกรอบอืม เอาล่ะเอางี้พี่แมนเดี๋ยวเราไปลองขายได้ไหมจะได้ช่วยเขาด้วยช่วยพี่สาด้วยว่าเออเวลาเรามาเนี่ยไม่ใช่ว่ามาป่วนเขาอย่างเดียวนะ
ได้ครับคุณฟอย ครับผม อืม
มาทำอะไรเขาเสียงโด่งเสียงดังไม่ได้
ครับผม
ต้องช่วยเขาขายของด้วย
ถูกต้องครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปช่วยขายของกันดีกว่า
ได้ครับ
เอาวันนี้ไปเลยนะฮะหนึ่งตะกร้า
ได้ครับผมอ่า
โอ้โหหนักหน่อยเดี๋ยวผมถือให้เดี๋ยวผมถือให้เดี๋ยวพี่คอยช่วยกันขาย
หนักไหมครับอ่ะฟอยยกโอเคได้ ได้ครับผม
ขออนุญาตครับ
ได้ครับ
เอาละมาแล้วนะครับของอาหารผลิตภัณฑ์สดๆนะครับองุ่นนะใครสนใจจะกินอะไรน้ำองุ่นมาตรงนี้เลย พี่แม่และน้องฟอยมาขายอย่าเดินหนีเดินมาหาแล้วนี่ อะไรนะครับ
ซื้อครับผม
ยังกล้าพูดว่าแจกฟรี
คุณพี่ครับช่วยอุดหนุนหน่อยนะฮะอันนี้โอ้โหองุ่นเค็มครับอันนี้เดี๋ยวอย่าให้น้องฟอยหนักมากสงสารน้องฟอยนะ
แล้วสดชื่น อ่ะเด็กๆหนูๆมากินขนมกันเร็ว
ครับผมได้เข้ามาครับขอบคุณครับพี่
เป๊ะเวอร์เหรอ แกงเธอเป๊ะเวอร์เหรอ
แปลว่า
ผมผม
อ้าวเมียฟอยมา
ไอ้ยะ
เมียฟอยมานะครับ
มันยังมาป่วนผมอีกเหรอ มันไม่ใช่การแสดงแล้วว่ะ มันมีกลิ่นด้วยว่ะพี่แมน อืมไป ไป ไปอยู่ในไปอยู่ในไปอยู่ในกระต๊อบแล้วก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปหาอืม
อ่าโอเค
ทำไมต้องเปลืองตัววะรายการนี้ไม่เข้าใจจริงๆ
<laughs> เอาไข่เขาสิคุณเขายืนอยู่
อ่าพี่รบกวนหน่อยช่วยกันนิดนึง พี่แมนเคลียร์เดี๋ยวผมไปขายคนอื่น
โอเคได้ครับได้ได้
เฮ้ยจะไฟแล้วเปล่าวะ ไฟเปล่าไฟเปล่าใจป่ะ แหม เชลมาแล้วมาแล้วโฮ ผมต้องขายเจ้าของรายการเอาหน้าเพราะเขาต้องซื้อแน่ๆ วันหน้า ต้องซื้อหน่อยดีกว่าครับพี่เป๊ปต้องเหมาแล้วจะปิดรายการแล้วเนี่ยต้องเหมา
เหมาไปเหมาไปห้ามห้ามใช้เงินบริษัท
เหมาเหมา ขายได้แล้วคุณผู้ชมขอบคุณครับหัวหน้า ขายได้หมดแล้วครับ สามารถกันแล้วโบ เอาละฮะตอนนี้พี่สาพี่แมนเขาได้ไปเรียนรู้มาหลายๆอย่างแล้วเกี่ยวกับการที่จะเป็นเจ้าของไร่องุ่นพี่
ครับผม อืม ครับผม
ค่ะ
ถามพี่แมนหน่อยดีกว่าเป็นยังไงบ้างการที่จะเรียนรู้เป็นเจ้าของไร่องุ่น
ไงคะ
ชอบจริงๆครับแต่ว่าดูว่าลำบากมันต้องอดทนมากๆไม่มีรายได้มาง่าย
อดทนอดทนค่ะแล้วก็ต้องอดทนค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ยังอยากจะเป็นเจ้าของไร่องุ่นอยู่ไหมครับ
ก็ยังมีความฝันอยู่ครับ
ไม่เป็นไรพี่สาวมีของ
ครับผม
ของที่ระลึก
ครับ
ยังไงก็ยังคิดถึงพี่สาววันที่คุณอยากจะเป็นเจ้าของไร่องุ่นนะคะ
ครับผม
ครับอ่า
เป็นสิ่งที่พี่สาวคิดว่ามันน่าจะมีความหมายแล้วก็
ครับ
คิดถึงไร่องุ่นว่าเราเคยทดลองได้ทำนะคะแล้วก็เรียนรู้ยังไงความใฝ่ฝันเราก็ยังอยากจะมีนะคะค่อยๆไปแล้วก็ทำอะไรที่เราคิดว่าเรารักมันแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ย่อมกลับทำกลับมาได้นะคะ
ครับผม ครับผม ครับผมโอ้ ครับ โอ้ยขอบคุณครับพี่สาครับ
โอ้จบซะสวยสมแล้วที่เป็นนางเอกตลอดกาลสุดท้ายนี้ฝากหน่อยพี่สำหรับคนที่สนใจอยากจะประกอบธุรกิจอย่างเช่นทำไร่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไร่องุ่นหรือว่าไร่อะไรก็ตาม
อ่า ครับผม
ฝากหน่อยครับ
สิ่งที่สายืนได้ตรงนี้มันอยู่ที่ความอดทนแล้วก็สาต้องดูแลคนถึงสองร้อยกว่าคน
ครับ ครับ อืม
เราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วเราต้องมีสิ่งที่เราเนี่ยคือต้องให้ไม่พี่ไม่ใช่เป็นนางเอกนะคะพี่ก็เป็นชาวสวนชาวไร่
ครับ ครับ ครับ
ให้ให้รู้ว่าที่พัทยา ก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางด้านการเกษตรเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ถ้าเกิดยังไงก็เชิญแวะนะคะที่ไร่องุ่นสุเล็กพัทยานะคะ ขอบคุณค่ะ
อืมเยี่ยมครับผม
อ่าโหเอาละฮะวันนี้ก็ได้เรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำไร่องุ่นนะฮะได้เรียนรู้การปลูกด้วยพี่แมนวันนี้
ครับ อืม ถูกต้องครับผม
ก็ได้ของที่ระลึกกลับไปด้วยโดยเจ้าของไร่เองเลยด้วย
ใช่ครับ อืม
และก็คิดดีๆจากพี่สาด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่สาและพี่แมนมากๆนะครับที่มาร่วมรายการเด็กมาแนวของเราขอบคุณนะคร
ใช่ครับ ครับผม ขอบคุณฟอยคัรับ
บ
ขอบคุณพี่สาครับ
ขอบคุณพี่สาด้วยนะครับ
ขอบคุณรายการเด็กแนวครับ
เอาละครับสัปดาห์หน้านะครับเด็กมาแนวของเรานะครับใครจะมาร่วมแนวกับเรานะครับหรือว่าจะติดตามข่าวสารของเราได้นะครับทาง
อืม อืม
Facebook นะฮะเข้าไปเลยช่อง search เขียนว่าเด็กแนวทีวีเอาละฮะวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้ทางวันนายทีวีกับรายการเด็กมันแนวเย้
และสำหรับเด็กแนวท่านไหนที่มีความฝันอยากมีไร่องุ่นหรือไร่อื่นๆเป็นของตัวเอง ก็แนะนำให้ศึกษาต่อในสาขาวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เช่น สาขาต่างๆในคณะเกษตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และถ้ามีโอกาสก็ควรศึกษาต่อทางด้านบริหารธุรกิจเพิ่มเติมด้วยครับ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็ควรจะเป็นการมีใจรักและความอดทน ซึ่งเป็นหัวใจของอาชีพนี้ และอีกหลายๆอาชีพเลยล่ะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็มุ่งสู่ฝันในการเป็นเจ้าของไร่องุ่นได้เลยล่ะครับ
เรียกว่าสไตล์อะไรครับฟอย
นี่ สไตล์ ฮิปฮอป skinhead สเก็ตจาขอบสามสี่เด็กมันแนว
ไป
โซเดมาคอม โซเดมาคอมเดมาคอมเดมาคอม เด็กมันแนว